สวัสดีผู้ฟังค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชวนคิดชวนคุยกับปุ๊กสิริรัตน์มหัฒนาเตมีนะคะ เรามาพบกันเช่นเคยค่ะ ในช่วงเวลานี้เวลาของเราเวลาของชวนคิดชวนคุยค่ะ มีกันตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มนะคะ คลื่น AM 792 กิโลเฮิรตซ์ค่ะ ฟังผ่านเว็บไซต์ก็ได้ ฟังผ่านคลื่นวิทยุก็ได้นะคะ ที่ radio792.org ค่ะ วันนี้ปุ๊กมีสัมภาษณ์ค่ะ นักศึกษารุ่นใหม่ไฟแรงค่ะ ของทีมหุ่นยนต์ iRAP Let's go มจพ.ไปคว้ารางวัลชนะเลิศได้ครองถ้วยพระราชทานจากการแข่งขันหุ่นยนต์มาด้วย รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะผู้สัมภาษณ์ในวันนี้ก็คือน้องพัฒนเดชศรีอนันต์ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องพัฒนเดชคะ
สวัสดีครับ
เริ่มด้วยการกล่าวแนะนำตัวก่อนดีกว่านะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพัฒนเดช ศรีอนันต์นะครับ ชื่อเล่นว่าแพทนะครับ เรียนคณะวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ ชั้นปีที่3นะครับมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
ค่ะ ชื่อเล่นคือน้องแพทนะ
ใช่ครับ
แล้วเห็นบอกมีฉายาด้วย
<laughs> ก็คือคนในทีมเนี่ยก็จะเรียกผมว่าโกแพทครับโกแพท
มาจากไหนเนี่ย โกแพท
น่าจะเป็นจากทางบ้านครับก็คือเป็นร้านน้ำชาปาท่องโก๋เงี้ยครับ
อ๋อ มาจากปาท่องโก๋
<laughs> ประมาณนั้นครับ
ถามนอกรอบร้านอยู่ไหน
อ๋อร้านอยู่ตรงสถานีรถไฟหานเทาครับ
อ๋อ
ตรงจังหวัดพัทลุงนะครับ
อยู่พัทลุงไกลไป <laughs> ไปไม่ไหวค่ะ
<laughs> ครับ
บุคลิกนะนิสัยของน้องแพทเนี่ยเป็นคนยังไงไหนบอกหน่อย
ครับผมส่วนตัวเนี่ยก็จะมีความเป็นผู้นำสูงนะครับกล้าพูดกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็จุดเด่นเนี่ยก็คือแบบเข้ากับคนง่ายครับปรับตัวไวมีความอดทนสูงอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ดีมากเลย แล้วจบอะไรมาถึงเข้ามาคณะที่มจพ.คะ
คือส่วนตัวผมจบปวชมาครับ
ค่ะ แล้วก็มาเข้าที่คณะนี้ ชอบไหมมาเข้าคณะนี้
ใช่ใช่ครับ ชอบครับเพราะว่าผมชอบตรงสายนี้มาตั้งแต่ปวชแล้วครับชอบทำกลไกไฟฟ้าหรือเกี่ยวกับพวก automation นะครับหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำทีมหุ่นยนต์ iRAP Let's go ใครชวนเข้ามาคะ
อ๋อก็ไม่ได้มีใครชวนครับคือผมเกริ่นก่อนว่าตอนที่ผมเรียนปวชครับผมก็เป็นนักศึกษาที่เป็นนักแข่งหุ่นยนต์อยู่แล้วครับ
อ๋อ
ในทีมเดิมของปวชครับ
ค่ะ
ซึ่งผมอ่ะก็มีความชื่นชอบแล้วก็แบบได้แข่งมาตั้งแต่ปวชหนึ่งครับ
ค่ะ
พอผมเข้ามหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับทันทีนะครับที่ผมรู้ว่ามหาลัยเนี่ยครับมีทีมหุ่นยนต์ผมก็แบบรีบไปสมัครเข้าร่วมเลย
ค่ะ เขาเปิดสมัครแล้วน้องเข้ามาแล้วเขารับเลยหรือเปล่าเขาถามอะไรบ้าง
คือในชมรมของเรานะครับก็คือเราจะไม่มีแบบพวกขั้นตอนวิธีอะไรเยอะแยะครับก็คือถ้า แค่น้องอยากเข้าร่วมอย่างเงี้ยครับสามารถเข้ามาที่ชมรมได้เลยซึ่งเราให้งานแล้วก็ให้ช่วยเลยครับไม่ได้มีแบบเป็นกิจลักษณะอะไรครับก็คือใครอยากทำสามารถเข้ามาจอยกับพวกเราได้เลยอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ก็ต้องมีความรู้ทางด้านนี้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับเพราะว่าผมคิดว่าคนเรามันก็ต้องเริ่มต้นอยู่เสมอครับเพราะว่าถ้าเราขอแค่เรามีความชอบแล้วก็มีความพยายามมีความจริงใจที่อยากจะทำครับผมสามารถสอนทุกอย่างให้คุณได้
อืม
ผมเล่าตอนปีแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยผมก็เป็นนักศึกษาครับป.ตรีปีหนึ่งใช่ไหมครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีความสามารถหรืออาจจะไม่ได้เก่งไปกว่าคนอื่นอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือในปีแรกเนี่ยผมเป็นแค่ลูกมือหรือแบบผู้ช่วยของรุ่นพี่ในชมรมครับช่วยยกของช่วยอะไรแต่ว่าผมว่านะปีแรกเนี่ยเป็นปีที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นปีที่เราได้เรียนรู้เยอะมากครับคือเราอยากรู้ตรงไหนเราสามารถถามรุ่นพี่เราคอยดูคอยถามนะครับนั่นแหละ
ค่ะ
มันทำให้เราแบบ
อืม ค่ะ
ได้เปรียบกว่าคนอื่นนะปีแรกผมว่า
ค่ะก็คือพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนมาถึงจุดนี้ได้
ใช่ครับ ถูกครับแล้วก็พอในปัจจุบันก็คือขึ้นปีสามนะครับแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วก็เป็นปีสองผมได้เรียนจากรุ่นพี่อย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เขียนหุ่นยนต์ตัวแรกของผมนะครับในโปรแกรม
ค่ะ
3D CAD ก็คือเป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับของ 3D CAD
ค่ะ
ผมก็ได้แชมป์แรกมาจากหุ่นยนต์ที่รุ่นพี่คอยช่วยเหลือคอยสอนผมมาอย่างเงี้ยครับได้แชมป์แรกออกมากับพวกทีมของผมก็แบบภูมิใจกับรางวัลนี้มาก
อืม <laughs> ค่ะ คือไม่ใช่แต่น้องภูมิใจนะ คือคนอื่นที่เขารับรู้ถึงข่าวว่านะคะน้องได้หรือว่าทางมจพประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็ภูมิใจไปด้วย แล้วครอบครัวเป็นยังไงบ้าง
ครอบครัวก็ค่อนข้างสนับสนุนครับคือพยายามผลักดันเราว่าถ้าแบบลูกอยากทำอะไรลูกทำเลยครับก็คือแต่ขอแค่ว่าเราอย่าไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมายหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ให้เราแบบตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำในเรื่องที่เราชอบได้เลยเขาสนับสนุนเต็มที่ครับ
ค่ะ ตอนที่แข่งขันนี่ล่าสุดไปแข่งขัน iRAP Let's Go ได้รับรางวัลอะไรมา
ครับผม
แล้วจัดกันที่ไหน
ก็ในล่าสุดนะครับรายการล่าสุดที่เราได้แชมป์มานะครับก็จะเป็นรายการของ TPA Robot นะครับก็คือหรือรายการสสทนะครับหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ชิงถ้วยพระราชทานครับของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับ
ค่ะ
เป็นรายการนี้ครับได้รับรางวัลชนะเลิศมาครับครั้งที่31ซึ่งรางวัลเนี่ยเราได้2รางวัลรางวัลแรกเนี่ยจะเป็นรางวัลอันดับหนึ่งครับก็คือชนะเลิศใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกรางวัลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นรางวัลหุ่นยนต์ออโต้ยอดเยี่ยมครับก็คืออัตโนมัติยอดเยี่ยม
อืม
ในรายการแข่งนี้ครับ
ค่ะ ก็คือเราได้มาสองรางวัลเลย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วรายการต่อไปจะไปแข่งที่ไหนคะ
รายการต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรายการของ ABU Robot ครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรายการที่เราจะชิงตัวแทนประเทศไทยครับเพื่อไปแข่งในนามของประเทศไทยครับไปแข่งที่ปีนี้เป็นประเทศเวียดนามครับ
สู้ไหม
อ๋อแน่นอนครับ
ค่ะ
หวังว่าจะได้แชมป์อยู่แล้วครับ
คือในฐานะที่เราก็เป็นหัวหน้าคนหนึ่งอะเนาะคือต้องดูแลคนในทีมอะเคยเจออุปสรรคอะไรมาบ้างไหม
ครับผม ใช่ อุปสรรคนะครับอุปสรรคเนี่ยก็ความจริงมันมีหลายแง่ครับอุปสรรคซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบด้านของแบบคนในทีมหรือว่า จะเป็นด้านแบบอุปสรรคที่ความยากในการทำฮาร์ดแวร์หรือโปรแกรมซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยครับเราหมายอุปสรรคในที่นี้ของผมหมายถึงว่าแบบสิ่งที่มันทำให้เราเติบโตครับอุปสรรคพอเราเจออุปสรรคเยอะๆเนี่ยครับทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นครับแล้วเราคอยแบบพอเรารู้อย่างเงี้ยครับทำให้แบบเรามีความสามารถเพิ่มขึ้นผมว่าอุปสรรคมันเป็นสิ่งที่ดีนะทำให้เราเติบโตอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมค่อนข้างที่จะโอเคกับตรงนี้ที่แบบอุปสรรคมันเข้ามาแล้วเราก็ได้แก้ปัญหาร่วมกันในทีมสร้างความเป็นทีมเวิร์กสร้างความเชื่อใจแนวคิดให้เราทุกคนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วคนในทีมนี่มีกี่คนคะน้อง
คนในทีมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น iRAP Let's Go เนี่ยก็ประมาณ20คนครับ
คือทีมเนี่ยเราเก่งคนเดียวไม่ได้ต้องเก่งทั้งทีมถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับคือการเรียนอย่างนี้ครับทีมหนึ่งครับไม่จำเป็นต้องเก่งทุกคนครับเพราะว่ามันก็ขึ้นชื่อว่าทีมใช่ไหมครับพี่ซึ่ง ผมมองงี้ในฐานะที่ผมแบบเป็นคนคุมทีมนะครับแล้วก็แบบเรียกว่าหัวหน้าทีมก็ได้ซึ่ง
ค่ะ
ผมมองว่าทุกหน้าที่มีความสำคัญนะเพราะว่าการที่แบบโปรแกรมเมอร์เขาจูนหุ่นใช่ไหมครับเขาจูนหุ่นเขาจูนซอฟต์แวร์ฝ่าย
อืม
mechanic ทำการออกแบบดีไซน์หุ่นมาสุดท้ายแล้วมันก็มีตำแหน่งของคุณเองที่คุณถนัดซึ่งการที่เราเกื้อหนุนกันนะครับมันทำให้ทีมเราเก่งมากขึ้นไม่ใช่ว่าไม่มีใครสำคัญ
ค่ะ
ผมยังมียันตำแหน่งแบบคอยดูแลด้านการสร้างสนามหรือแบบแค่แบบยกของก็มีครับซึ่ง
อืม ค่ะ
ผมมองว่าทุกคนคือทีมผมไม่มีใครด้อยค่าไปกว่าใคร
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนร่วมกันทำมันทำให้เราได้รางวัลชิงชนะเลิศมาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะคือทุกคนมีความสำคัญในทีมมีความสำคัญทุกคน
ครับผมขาดใครไปก็คงจะลำบากครับ
ใช่ค่ะคือฝ่าย mechanic เนี่ยมันมีเทคนิคยังไงในการออกแบบคะน้องแพทคะ
ครับผม ส่วนตัวผมก็เป็นฝ่าย mechanic ครับซึ่งเทคนิคของการออกแบบนะครับก็คือสไตล์ผมคือแบบอ่านกติกาก่อนครับอ่านกติกาเยอะครับอันนี้เน้นย้ำว่าทำความเข้าใจกติกาก่อนว่าปัญหาของเราที่เราต้องการแก้ไขคืออะไรเขาให้เราแก้ไขอะไร ซึ่งให้เราวิเคราะห์ออกมาก่อนครับพอเราได้ปัญหาใช่ไหมครับเราก็หาไอเดียครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องไปคุยกับคนในทีมอีกว่าถ้าเราได้ไอเดียมาประมาณนี้ครับโปรแกรมเมอร์สามารถจูนได้ไหมหรือฝ่ายของไฟฟ้าไงครับสามารถ wiring สายหรือแบบเชื่อมต่อซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ได้ไหมก็หลักๆก็คือสำคัญคือแบบเราต้องพูดคุยในทีมครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าที่พูดมาคือการที่มีที่ปรึกษาที่ดีครับก็คือเป็นพวกรุ่นพี่หรือคณะอาจารย์ครับที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อยากให้ถามเขาเยอะๆเพราะว่าเขาเก่งกว่าเราแน่ๆครับ
ค่ะแล้วอาจารย์ผู้คุมทีมเนี่ยที่ดูแล support อีกทีเนี่ยอาจารย์ท่านใดบ้างคะ
อาจารย์จิรพันธ์ครับแล้วก็มีอาจารย์นพดลครับ
ค่ะ
และอีกท่านก็จะเป็นอาจารย์อลันบัตเลอร์ครับ
ค่ะมีทีมหุ่นยนต์ไหมที่โอ้โหประทับใจมากมีทีมไหนบ้างไหมคะ
หมายถึงทีมตรงข้ามเหรอครับ
ค่ะ
ขออนุญาตกล่าวถึงทีมปทุมวันแล้วกันครับ
ค่ะ
เป็นอีกคู่แข่งหนึ่งที่ถือว่าเขาโอเคเขาค่อนข้างมีความเก่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็เป็นคู่แข่งกันในการแข่งขันแต่ผมมองว่าทีมเขาก็โอเคนะเพราะว่ารู้สึกว่าการออกแบบดีไซน์โครงสร้างเขาเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ
ค่ะ
มีความประทับใจว่าเขาหุ่นสวยทำระบบไฟมาโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะก็นะคะขอให้การแข่งขันครั้งต่อไปประสบความสำเร็จนะคะ
ครับผม
คิดว่าผู้ฟังทางบ้านนี่หลายท่านโอ้โหเตรียมที่จะเชียร์ในรอบต่อไปอยากจะบอกอะไร ถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขาฝันอยากจะเข้าทีมหุ่นยนต์บ้างเชิญค่ะ
โอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทางมหาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับแล้วก็ทางคณะวิศวกรรมนะครับที่สนับสนุนงบนะครับมาให้เราแข่งหุ่นยนต์กันนะครับถ้าไม่มีผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งสำหรับน้องๆที่จะเข้ามาทำหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็คือผมมองว่าอย่างนี้ครับผมเล่าให้ฟังว่าบางคนเนี่ยผมอยากให้พูดเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ฟังอยู่นะครับบางคนเนี่ยในทีมผมเขาก็ยากลำบากนะครับในการจะเข้ามาทำหุ่นยนต์เดินทางไกล ไหนจะเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ผมมองว่าถ้าเราพยายามอย่างเงี้ยครับเราสู้หรือเปล่าที่จะทำอย่างเงี้ยครับไม่ว่าเราจะเหนื่อยหรือเปล่าเราอยากทำมันจริงหรือเปล่าเงี้ยครับถ้าเราอยากทำผมอยากให้เราทำมันเลยซึ่งสิ่งที่เราต้องแลกมาคือความเหนื่อยความเสียสละแน่นอนว่าเวลาเราก็จะหายไปเวลาส่วนตัวเราก็จะหายไป
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เราได้มาครับมัน work อยู่แล้วถ้าเราตั้งใจมันจริงๆผมเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลถ้าเราทุ่มเทมากพอ
ค่ะต้องมุ่งมั่นตั้งใจ
ครับผม
แล้วไปให้สุด
ถูกครับ อย่าโลเลครับทำเลย
<laughs> ค่ะ
อยากทำก็ทำเลยแต่เราต้องตั้งใจแค่นั้นเอง
แล้วถ้ามีแบบใครอยากจะปรึกษาไหมอยากจะเข้าทีมมั่งจะต้องทำอะไรยังไง
ถ้าอยากเข้าทีมหุ่นยนต์ iRAP Robot นะครับของพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับก็
ค่ะ
สามารถเดินเข้ามาที่คณะวิศวกรรมนะครับหรือติดต่อมาทางเพจ Facebook ก็ได้ครับ iRAP Robot นะครับ
ค่ะ
IRAP ครับแล้วก็ Robot ROBOT ครับ
ค่ะติดต่อทางนั้นได้เลยนะค่ะ
ได้เลย
วันนี้ต้องขอบคุณนะคะน้องแพทโกแพท <laughs> นะ
ครับผม
น้องพัฒนาเดชศรีอนันต์นะคะหวังว่าครั้งต่อไปก็จะประสบความสำเร็จเช่นนี้เพราะว่าทั้งทีมแล้วก็ทั้งตัวน้องเองนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆกับการแข่งขันหุ่นยนต์นะคะขอให้ประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณมากค่ะน้องแพทค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ